สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ทำกับข้าวเป็นข้าวผัดนะคะข้าวผัดไข่ดาวนะคะข้าวผัดไข่ดาวแล้วก็น้ำปั่นสตรอเบอรี่นะคะน้ำปั่นสตรอเบอรี่นะคะอร่อยโฉมหน้าเป็นแบบนี้ค่ะข้าวผัดไข่ดาวกับน้ำปั่นผลไม้นะคะเชิญทุกท่านมากินกันนะคะอ่านี่นะคะ อร่อยมากค่ะฝีมือแมรี่เองค่ะนะคะท่านสนใจที่จะไปทำงานยังต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นคูเวตกาตาร์ดูไบสวีเดนฟินแลนด์นะคะแบบถูกต้องตามกฎหมายงานนวดงานเก็บผลไม้นะคะท่านใดสนใจทักแมรี่กันเข้ามานะคะแมรี่ยินดีเอ่อ อ่ายินดีทำวีซ่าและยินดีจัดหางานให้ค่ะไม่ว่าจะเป็นงานเก็บผลไม้หรืองานนวดนะคะท่านใดสนใจทักแมรี่เข้ามาแบบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะทุกคนค่ะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะสนใจทักแมรี่เข้ามาได้ทุกวันนะคะ และงานของเรานะคะงานของเราที่พักดีสะอาดปลอดภัยนายจ้างใจดีถูกต้องตามกฎหมายหายห่วงค่ะคุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วปลอดภัยนะคะมั่นใจได้ค่ะงานประเทศสวีเดนงานประเทศฟินแลนด์งานประเทศกาตาร์ประเทศคูเวต นะคะดูไบนะคะไม่ว่าจะเป็นงานนวดหรืองานเก็บผลไม้นะคะทั้งเพศชายเพศหญิงและสาวประเภทสองนะคะเรารับทั้งเพศชายเพศหญิงสาวประเภทสองค่ะสนใจทักมาเรียกกันเข้ามานะคะงานของเราถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะ สบายใจได้ค่ะคุณไปแบบถูกต้องตามกฎหมายผ่านกรมแรงงานสบายใจค่ะนะคะสนใจทักกันเข้ามาเดี๋ยวแมรี่จะให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะคะท่านใดสนใจทักกันเข้ามาได้ตลอดเวลา ไอ ดี ไลน์ แมรี่จะขึ้นไว้ตามนี้เลยนะคะทักทักเข้ามาได้นะคะปรึกษาหารือกันปรึกษาฟรีค่ะไปไม่ไปไม่เป็นไรค่ะสนใจทักกันเข้ามาค่ะ สำหรับบุคคลที่ต้องการไปทำงานนะคะส่วนงานนวดนั้นจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือสาวประเภทสองหรือกระเทยนะคะเขารับหมดค่ะรับจำนวนเยอะมากค่ะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะนะคะวีซ่าทำงานนะคะ คุณอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีนะคะงานนวดนะคะนะคะสนใจทักกันเข้ามาค่ะส่วนงานเก็บผลไม้นั้นก็รับเฉพาะเพศชายนะคะซึ่งปีนี้ก็ส่งไปก็เต็มโควต้าแล้วค่ะงานเก็บผลไม้คงจะเป็นถ้างานเก็บผลไม้นี่ก็จะเป็นปีหน้านะคะ เรา ถ้าจะไปนะคะถ้าจะไปงานเก็บผลไม้ปีนี้เรารับสมัครเต็มแล้วจะบินเดือนมิถุนายนนี้นะคะงานเก็บผลไม้บินเดือนมิถุนา บินปีหน้านะคะรับสมัครไว้เพื่อจะที่จะที่จะไทยทำงานในปีหน้านะคะส่วนงานเก็บผลไม้ยังประเทศฟินแลนด์และสวีเดนนะคะรับเฉพาะเพศชายเท่านั้นค่ะสนใจทักแมรี่กันเข้ามานะคะแบบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะสบายใจหายห่วงค่ะงานดีเงินดีรายได้ดี สนใจทักกันเข้ามาค่ะแมรี่จัดสรรหาให้ค่ะคุณสบายใจปลอดภัยหายห่วงค่ะ ทักกันเข้ามานะคะ